โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีชาวมหาสมุทรที่ แหวกว่ายเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับผม อ่าก็คลิปนี้มา อยู่กับเกม Two Player เกม มินิเกม Challenge นะครับผม กับ เกมเศรษฐีนะอ่านี่เป็นเกมเศรษฐี กดไปปุ๊บ โอเคเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ถอย ฮึ ซื้อ เขาได้บริษัทเราได้บ้านเอ้ยเราได้ทางรถไฟ ซื้ออีก แล้วก็ เดี๋ยวลองไปซื้อข้างล่างอีกอันนึงแล้วก็ วนกลับไปเก็บเงินที อ่าโอเคนะ โอเค ติดคุกติดคุก โอเค ถ้าไม่ผ่านจุดเซฟมันจะไม่ได้เงินนะครับผม ไม่ซื้อ เฮือ เฮือมีแววว่าเราจะแพ้แล้วนี่ โอ้ถูกวนกลับไปที่เดิมเฮ้อ นี่แหละโอกาสของเรา ติดคุกอีก อ่าฮะแย่งที่เลย ไม่ซื้อเองดีนะ เอาไปนี้ โอ้โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อ้าวเอาเงินมายี่สิบ โอ้โห ยังไงต่อเล่าทีนี้ ซื้อบ้านสิครับ ก็ซื้อบ้านอีกหลังสิครับ ไม่ซื้อไป โอ้ปติดคุกก็โอเคนะ อ้อมา เฮือสิเงิน อีกแล้ว โอ้ เฮ้ย ต้องพยายามอย่าซื้อบ้านและให้มันตก และให้สีฟ้าเนี่ยตกมาที่บ้านก่อน เพราะฉะนั้นเรายังไม่ซื้ออะไรเพิ่ม เฮือ จะแพ้แล้ว โอ้ เฮ้ย ฮึบ อืม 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 เฮ้ย เอาอะไรมา โอ้เงิน โอเค yes เอาแล้วฮึบ ที่เดิมเลยเว้ย โอ้ โดนหักไปครึ่งนึง yes นี่แหละโอกาสที่เราจะ ซื้อสนามบิน อู้ บ้านหลังยังไม่ซื้อดีกว่า โอเคมันตกมาที่เรา ฮ่าฮ่าเอาตังค์มาให้หมดเลย จะรีด อ้าวมันก็รีดกลับอ๋อ เออเออเออ อะไรครับเนี่ยเฮ้ย เฮ้อโดนรีดกลับสองเท่า ฮ่าฮ่ามาติดคุกอีกรอบหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะใช้จังหวะนี้แหละตีแต้มหมดเลย ไม่จริง ฮึบ โอเค อ่าฮ่ามันเริ่มปิดไป ได้จังหวะเหมาะเลย ซื้อครับซื้อ โอ้เกมนานกันนะเนี่ย แค่เกมเศรษฐีเกมเดียว โอ้เย่ มา หนึ่งเข้าคุกอีกแล้ว ตังก็ไม่มียังเข้าคุกอีก มาขอร้องแหละไอ้สีฟ้าตกมาที่บ้านฉันทีเดี๋ยวนี้ now อ้าวนะ อ่ะเอาตังมาสิบห้าบาทมา แล้วไหนเอาไปสิบบาท เอาไปสิบ เอาตังมาห้าบาท ฮึบเย่ เย่ฮึบเย่ อ้าวฮะ เอ้ย อย่างนี้มันต้องเสี่ยง ว้าว อ่า เราเชื่อมั่นในใบนี้ yes เงินเป็นร้อยแล้ว แต่ยังไม่เป็นล้าน อ่ะคือเรากระโดด น้อยหนึ่งสอง เฮ้อ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับผม โอเค มา ไม่จริง น่ๆๆๆเอาเงินมา เร็วเข้า สนามบินเหรอ เราซื้อไปแล้ว ถ้าใครตกที่สนามบินแล้วเราก็ จะเสียตังค์อย่างแน่นอน ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ปุ่มออกมันวางอยู่นะครับผม yes ได้เงินมายี่สิบ อ่า เสียยี่สิบก็เป็นสี่สิบสินะ อ่าฮะ ทีนี้แหละ ได้เวลาเผาเงินของมันแล้ว พยายามซื้อที่ดินให้ได้มากที่สุดนะครับผม เวลาเขาตกเนี่ย จะได้ เอาเงินของเขามา โอเค ฮ่าฮ่า จ่ายเงินมาให้หมด ไม่เทหมดหน้าตักได้เปล่า โอเค โอ้ ได้ถอยครั้งหนึ่ง yes โอ้ ใช้ได้อยู่ เอาตังค์มาห้าบาท ไม่สองร้อยละ ฮ่าฮ่า ถ้าได้สองนี่คือได้บ้านนะ เฮ้อ ไปปุ๊บเสียตังค์ปั๊บ ฮ่า เอาแล้วไงล่ะ อู้ Only the days work เออ ยังไงครับ ยังไง ต้องรีบจบเกมหน่อยแล้ว คลิปนี้อาจจะไม่มีเพลงท้ายคลิปนะครับผม โอเค เอาตังค์มาสิบบาทมา งั้นผมขอสรุปและอธิบายของวิธีการเล่นเกมนี้เลยนะครับผม อ่า ท่านผู้ชมจะเห็น อ่า บ้านเนี่ย เพราะเนี่ย พยายามซื้อให้หมดนะครับผม แล้วค่อยวนกลับมาตรงนี้อีกทีนึงเพื่อรับเงิน ยี่สิบบาทนะครับ โอเค แล้วนี่คือไพ่ใบคำถามนะครับผม โอเค ซีย คายโย แล้วเจอกันนะครับ ไปลองเล่นกันได้นะครับผม สำหรับเกม Two Player Challenge Game นะครับผม